La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon.
วันหนึ่งแล้วเมื่อวานเดือดมากเลยฮะ อู้หู ชิม ฮัลโหล ซันนี่ ฮัลโหลซันนี่ได้ยินพี่ไหมเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหมครับพี่
เออเอ็งอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่เมืองอยู่เมือง
แล้วคนเยอะไหมอยู่เมืองอะ
มีประมาณสามคนสามคนครับ
ไม่ไม่เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่พี่ไม่แคร์ตรงนี้แหละพี่พี่ไม่สนใจอะแต่ว่าพี่ต้องการที่จะ ไปเหมืองแล้วตอนนี้ เอ็งขับแล้วรถรถเอ็งรถแล้วรถเอ็งมันนี่ยังอะ
เดี๋ยวไป เออได้แล้วได้แล้วมีคนชนให้แล้ว
เอองั้นเอ็งมารับพี่ดีกว่างั้นเอ็งทำงานเหมืองได้เอ็งเอ็งทำเต็มร้อยยังอะ
เดี๋ยว
ฮัลโหล
แป๊บแป๊บแป๊บดูดูก่อนดูก่อน
ถ้าทำเต็มร้อยแล้วพี่จะไปทำงานรอบเมืองเหมือนกันเอ็งมารับพี่เลยพี่ไม่อยากเอารถไปว่ะพี่กลัวพี่ตกแมป
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้นะ เดินไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายวะ อ่ะเลี้ยวขวา ผมอยู่นี่ดีกว่าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ยืนรออยู่เลยเนี่ย ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ฤดูร้อนไม่มีเธอ
เหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ใกล้ถึงยังไอ้น้อง ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
เดี๋ยวกำลังกำลังขับกำลังขับไปรถ
เอาเองจะไม่ออกมาหรอเนี่ย
รถรถ รถรถมันอืด
รถมันอืด
ใช่
ไม่ใช่เติมน้ำมันยังอ่ะเมื่อวานพี่เติมน้ำมันให้แล้วนะ
น้ำมันก็พอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล พี่ผม มันไม่ เวลากดพูดไหม
อ๋อไอ้คนพูดไม่เหรอเอองั้น เออเออพี่จะรออยู่ตรงที่เดิมแหละรีบมารีบมา
โอเคครับโอเคโอเค
พี่เหงาว่ะ เฮ้ย สวย สวยน้อง เอ็งยังไม่ไปซ่อมรถอีกเหรอ
ยังเลยยังเลย
พี่เข้าใจแล้วแหละทำไมรถเอ็งอืดอ่ะ
<laughs> ไปไหนไปไหนไปไหน
เราไปโรงพยาบาลก่อนไหมโรงพยาบาลมันใกล้ไหมเนี่ย
ขอดูก่อนขอดูก่อน
เออเอ็งมันเริ่มเป็นเป็นมวยเป็นงานแล้วนะเนี่ย ไปไปไปพาพี่ไปเร็ว มันต้องกลับไปเหรอพี่ยังจำเมืองไม่ได้เลยว่าแบบเมืองนี้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวค่ะ
ไกลไหมเนี่ยไกลไหมโรงพยาบาลไกลไหม
ไม่ ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับไม่ไกล
อ้าสวย อืม คุณจะตกแมปไหมเนี่ย
มาพี่มาพี่ บริการถึงที่
ไปเราไปหากวนชาวบ้านชาวเมืองเขาดีกว่าคิดไม่รอผมต้องมาโรงพยาบาลก่อนอันดับแรก โรงพยาบาลโคตรกากเลยว่ะ โอ้ย
อะไรนะ
มันไม่มีหมออ่ะหมอหายไปไหนอ่ะ
อ๋อหมอไม่ไม่อยู่ครับหมอไม่อยู่
อ๋อครับอันนี้ผมไม่เห็นว่ะใครเนี่ย
แต่แต่นักเรียนนะครับ
อันนี้หมอครับ
หมอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมอครับ
เป็นนักเรียนอยู่ครับ
เป็นนักเรียนอยู่ครับ
อ๋อ นักเรียนหมอเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคงั้นผมไปแล้วอุ้ยเอ้ยคุณหมอผมกำลังเห็นคุณหมอผมมองไม่เห็นเมื่อกี้
เลิกเรียนละ
อันนี้หมอหมอชอนผมจำได้หมอชอด
คุณ
อ่าครับ
คุณหมอคุณหมอรู้จักผมไหมครับผมนักร้องรถแห่นะครับ
เออ
ไม่ไม่รู้จักครับ
โชคโชคมง
เอ้า
โชคโชคมงเอ้นี่นะครับเออลืมชื่อตัวเอง
คุณหมอคุณหมอทำงานหนักไปในช่วงนี้
ที่
เออไม่หนักครับอยากเป็นเคสให้หมอไหม
ไม่อุ้ยคุณหมอจะต่อยผมเหรอ
เปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ผมพูดเล่นตอนที่บอกว่าโรงพยาบาลกระจอกเพราะว่าผมมองไม่เห็นใครเลยไง
เออ
มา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 
หลบหน่อยหลบหน่อย
เฮ้ย
หลบหน่อย
เอารถคันใหญ่มาจังเลย
หลบหน่อยหลบหน่อย
หลบแล้วครับหลบแล้ว
รถ โอ้
ลบลบลบ
เป็นไรอ่ะรถเป็นไรอ่ะรถเสียเหรอเดี๋ยวไปด่าไปด่าไปด่า
พี่เอ็มพี่เอ็มแกขโมยไปสภาแล้วเว้ย เออขึ้นหลังรถเลย
ไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เออเออเออ
อ้าว รถแห่เหรอเนี่ย
จอดครับจอดครับจอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นมาทำไม
เอา
ผมอยู่บนหลังคารถ
อ่าคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรนักศึกษาฝึกประสบการณ์
ผมเป็นอ่าเจ้าของอู่ฟูชิครับ
เอาเป็นอู่เหรอไม่ใช่หมอเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็ดูเสื้อนี่
เอาผมนึกว่าหมอ
เอาไม่ใช่
คุณจะไปคุณจะไปไหนเนี่ย
ไปโดนด่าครับ
โอเคโอเคผมอยากโดนด่าเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้มัน พี จี ไหมครับเนี่ยผมยืนบนหลังคารถเนี่ย
เฮ้ยสไปเดอร์แมนยังทำได้เลย พี จี ตรงไหนสไปเดอร์แมนยังทำได้เลย
ทองเหรอนะ
six six of me
ใช่ใช่
อันนี้อู่เหรอครับอุ้ยสภาดิ
ไม่มีคนอยู่ อ้าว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 
ระวังระวังระวัง
สงสัยอยากล่วง ถอยหลังมาหน่อยดิอ้าวนั่นไง
เอาไหมเอ็งไปขึ้นหลังรถไป อันนี้อันตรายโดนแบนว่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็
เออโอเคตรงนั้นแหละไอ้หนุ่ม ไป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 สภาผมจะบุกสภาผมจะไปเรียกร้อง
ฮะฮะ
ไปเลยไปเลย
สิทธิ
สภา
ประยุทธ์ออกไป
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่องพี่ยังไม่ดังอยู่
กำกำลังกลับกำลังกลับ
เออโอเค อันนี้ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปรับคนครับ
อ๋อ คุณจะไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย
ใช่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 ไปรับคน
อ๋อโอเคโอเค ไอ้ซันนี่ระวังรถเองหายนะ
อ่ะฮะ
เออว่ะ
ทำไมอะ
รถเราเรายิ่งไม่มีรถด้วย เมืองนี้พาวรถแพงแพงผมไม่ค่อยชอบเลย
เหรอ
สองพันอ่ะ เฮ้ย มีควันออกไอ้ไอ้ซันนี่ลมควัน
อะไรไม่เป็นไร
เฮ้ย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 
ซันนี่ลมควัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออดับแล้ว ไม่ต้องลงนะเดี๋ยวผมซ่อมเอง
โอเคโอเคนายเป็นช่างนี่ เอ้แต่ผมอยากลงว่ะ
อ่ะฮะเอาลงเลยก็ได้
ครับ ซันนี่
เออ
เอ้า ไอ้ซันนี่หายว่ะ
ขอวอลแป๊บนึงนะ
น้องผมหายว่ะ
เอ้า
เอ้าอะไรของมันวะเนี่ย
เอามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารับคน
ไปหนึ่งครับไปหนึ่งไปหนึ่งไปเดียวไปเดียวใจเย็นใจเย็น
มา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาไอฮอตขึ้นมา ขึ้นยัง
ไปเลยไปเลย
ซันนี่ขับตามซันนี่
อะไรวะ
ไม่รู้
ขับตามอะไรวะ
น้องผมน้องผมมันให้มันขับตามมา
หมอหมอขึ้นมาหมอ
ซันนี่ ไอ้ซันซันนี่
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ็งถือกีตาร์ขับรถทำไมเนี่ย
เป็นสไตล์พี่
ไม่เรา เรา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 มันมี story
หมอเขาปิดหลังรถแล้วนะดู
ตามตาม ตามหมอตาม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 รถคันนี้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคโอเคพี่
ปิดเหรอเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนเดี๋ยวรอ
อุ้ยลุงหนวลนี่หว่า เรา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 ไปเราไปด้วยเราไปด้วยอยากอยากรู้
มันนั่งได้กี่คนวะสี่คนปะ
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปวางแผนก่อน
เออเราเราเราแค่จะตามเขาไปเฉยเราจะไปดูว่าเขาทำอะไรกัน
โอเคโอเค
เอออย่าลืม เดี๋ยวให้เขาไปก่อนเนี่ยห่างห่างห่างๆ
โอเคนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตามรถ
เอ็งเอ็งเข้าซ้ายเขา
ตามรถคันไหนตามรถคันไหน
ตาม คันสีเขียวคันสีเขียวเขาจะไปรับคนอะไรก็ไม่รู้
โอเคโอเค
เอ็งเอ็งอย่าทำให้มันมีพิรุธดิเอ็งไปแอบก่อนเอ็งไปแอบก่อน แอบก่อนไปแอบก่อน เอ็งก็จะแอบไกลแอบแอบเนี่ยเออพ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 อเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหน เอ้าไม่รู้แล้วนะเนี่ย
ดูพี่ดูด้านเรานะพี่
เอ็งถอยไปอีกนิดถอยไปอีกนิดเดี๋ยวพี่ดูให้
เอ้ยมัน มันไปแล้วมันไป
ไปไปตามไปตามไปตามไป รีบเลยรีบเลยรีบเลย เฮ้ยนู่นนู่นเห็นเขียวๆไหมน่ะ ไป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  เขียวเขียว มันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย
โอเคโอเคโอเค
มันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย ไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น เราทำท่าติดไฟแดงก่อนไปไปตามไปตามไปมันเลี้ยวขวามันกลับไปคืนอะไรของมันวะ
มันบ้า
เดี๋ยวดูไฟพยายามดูไฟมัน
พี่ดูนะพี่ดูนะ
อย่าไป เออเออเออ อย่าอย่าไปอย่าไปชน cutscene มันล่ะ ไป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 ตามมันไปตามมันไป มันไม่รู้หรอกว่าเราขี่รถตามอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้มันแลนเขียวนี่หว่า เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เออพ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 อแค่นี้แหละดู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  เอ้
ทำอะไรกันอะ
ไปจอดรถไปจอดรถดิเดี๋ยวพี่จะพาลงไปข้างล่าง ไปจอดน่ะตรงข้างหน้าเราซ้ายมือนิดๆอ่ะขึ้นไปบนฟุตบาทเลย โอเคโอเคล็อกรถไปด้วยนะ เฮ้ยมันไหลว่ะ
ได้ปะ
อ๋อนี่มันที่ process ดีว่ะ
เออที่ว่าขายคิตันไปคิตันบอก
เสีย มันเป็นที่ process ว่ะ
ผมนึกว่าจะมี story
เออมามามาเรามาเรามา process ของก่อนเรามีหินไม่ใช่เหรอหาเงินดีกว่าเราอะ
โอเคโอเค
มา